สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็อยู่หน้าร้านฉวีวรรณคือเก่าเนาะค่ะ แต่มื้อนี้สิบ่ได้มาเล่าเรื่องเอ่อการขายของเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้าวนาปังค่ะทุกคนนี่ค่ะ ข้าวนาปังเนาะค่ะอันนี้เอ่ออยู่หน้าร้านเนาะค่ะ เดี๋ยวหันไปเบิ่งเอ่อนี่ค่ะ ข้าวนาปังค่ะ ทุกคน เกี่ยวมาบางส่วนค่ะ เอามาตากไว้ก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้มื้อนี้สิมีแดดตากบ่นะคะ นี่ค่ะทุกคนข้าวนาปังที่เอ่อดูดมา แล้วตอนเช้าเนาะค่ะ ได้ประมาณหนึ่งอุ้มพอดีค่ะ หนึ่งอุ้มถ้าเอาใส่กระสอบ มันสิได้ประมาณสามสิบสอบนะคะ อาจสิประมาณ ตันหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนมันกำลังลงเม็ดนะคะฉวีวรรณก็เลย สิบ่ทันตากเนาะค่ะสิเอาเอากองไว้จั่งซี้ก่อนค่ะก็สิมาเล่าสู่ฟังค่ะว่า เฮ็ดนาปังมันแบบ มันได้ผลผลิต คุ้มค่าบ่นะคะ ค่ะเม็ดข้าวก็งามอยู่ค่ะ ก็คือเอ่อ นาปังนี่ค่ะฉวีวรรณก็บ่ได้มีเวลาไปไปเบิ่งไปดูแลซอยสามีเนาะค่ะก็มีแต่สามีเฮ็ดผู้เดียวนะคะ เพิ่นเฮ็ดนาทั้งหมด สี่ไร่ครึ่งนะคะ สี่จุดห้าไร่เนาะค่ะก็เฮ็ดทุกอย่างก็คือจ้างหว่านจ้างไถจ้างเก็บเกี่ยวก็คือ แบบที่ได้เป็นเม็ดมาเลยนี่ค่ะก็คือดูดดูดเขาเอิ้นว่าดูดมาเนาะค่ะก็คือใช้รถดูดมานะคะ เอ่อนาสี่ไร่ครึ่งนะคะ จ้างจ้างปั่น จ้างปั่นก็ไร่ละห้าร้อยเนาะค่ะแล้วก็ จ้างหว่านก็กระสอบละละร้อยค่ะ มันประมาณห้าห้ากระสอบกว่าคนรับจ้างเขาก็ คิดเงินไปประมาณห้าร้อยนะคะ แล้วก็สิมีค่าแบบ เป็นค่าค่าน้ำมันที่เราต้องสูบน้ำใส่นาเนาะค่ะจนกว่ามันสิได้เก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็มีค่าปุ๋ย มีค่า อ่ายาปราบอ่าพวกสัตว์ ศัตรูพืชนิดหน่อยเนาะค่ะ ประมาณสามสี่สี่ห้าร้อยประมาณนี้ล่ะค่ะแล้วก็ มีค่าดูดอีกไร่ละห้าร้อยค่ะตอนนี้คือเอามาบ่ทันหมดค่ะเพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูมันแก่บ่พร้อมกันเนาะค่ะ อ่าเหลืออีกประมาณหนึ่งไร่ค่ะสามีบอกเนาะค่ะมื้อนี้ฉวีวรรณก็เลยสิมาคำนวณให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดนาปังนะคะมันแบบ ผลผลิตกับที่เราลงทุนลงไปมันคุ้มค่าบ่ค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดนาปรังปีหกสี่เนาะค่ะ จ้างปั่น สองพันสองร้อยห้าสิบ จ้างหว่านข้าวห้าร้อย ค่าน้ำมันสูบน้ำใส่นา สองพันห้าร้อย ค่าปุ๋ยแล้วก็ยากำจัดศัตรูพืช สองพันห้าร้อย ค่าดูดข้าว สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็พันธุ์ข้าวที่จริงเป็นของเอ่อเจ้าของเนาะค่ะ แต่ว่าฉวีวรรณคิดต้นทุนอยู่ประมาณ สองพัน บาทค่ะ รวมทั้งหมดในการเฮ็ดนาปรังปีนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนาะค่ะ ปีนี้ก็การที่เราเอาพันธุ์ข้าวเจ้าของไปเฮ็ดเนาะค่ะ แบบบ่ได้ซื้อมามันก็งอกบ่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ศัตรูพืชก็หลายเนาะค่ะ พวกหนูพวกนกนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ได้ผลผลิตบ่ค่อยหลายเนาะค่ะ ปีนี้ค่ะ มาเบิ่งราคาข้าวปีนี้เนาะค่ะ ถ้าเราขายแบบสดๆแบบที่เพิ่งดูดมาแบบนี้แบบบ่ต้องตากเนาะค่ะ ข้าวเหนียวราคาสิอยู่กิโลละ หกจุดแปด บาทนะคะ คือเอ่อถูกแฮงเลยค่ะ แบบถ้าคิดว่าได้ข้าวทั้งหมดที่เฮ็ดนา สี่จุดห้า ไร่เนาะค่ะ จากที่ดูดมาแล้วตันกว่าที่เหลืออีกฉวีวรรณคิดว่ามันน่าสิได้อยู่ประมาณ สองร้อย กิโลน่าสิได้อยู่ค่ะ รวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นี่ค่ะ อ่า คูณ หกจุดแปด มันสิได้อยู่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเนาะค่ะ ถ้ามาเทียบกับต้นทุนที่เราลงทุนไป เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เราสิขาดทุนไป เอ่อ อยู่ทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ คือราคาข้าวแบบนี้นะคะ บ่ต้องนึกถึงกำไรเลยนะคะ ต้นทุนก็บ่ได้นะคะ แต่ว่า อ่า ฉวีวรรณปลูกข้าวก็คือสำหรับไว้กินเนาะค่ะ แล้วก็ไว้ขายหน้าร้านค่ะ คือบ่ได้เอาไป เอ่อ ขายแบบสดๆเนาะค่ะ ก็คือตอนนี้เอามาก็สิตากไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สิสีขายเป็นข้าวสารเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นหยังชาวนาจั่งบ่รวยเนาะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ฉวีวรรณมานั่งอยู่ข้างต้นอัญชันค่ะ อัญชันสีขาวค่ะทุกคนนี่ค่ะ เป็นสิเป็นสีขาวค่ะ สิเป็นดอกสีขาว ปกติอัญชันสิเป็นสีม่วงเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ นี่ละค่ะเอ่ออยู่บ้านนอกเฮาเนาะค่ะก็สิมีบรรยากาศให้เห็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดเนาะค่ะ ก็คือเอ่อมีให้เฮ็ดหลายค่ะ มาอยู่บ้านเนาะค่ะเฮ็ดสวนเฮ็ดนาบางคนก็มีสวนยางกรีดยางสิค่ะ นี่ล่ะค่ะฉวีวรรณก็มาแชร์ข้อมูลให้ฟังเนาะค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อผู้ใดอยากสิเฮ็ดนาปังช่วงเอ่อมีเวลาหรือนาผู้ใดที่แบบว่า อยู่ใกล้คลองใกล้ อ่า ที่มีสามารถมีสูบน้ำใส่ข้าวได้จั่งซี้เนาะค่ะ ก็มา อ่า เล่าสู่ฟังค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ